เออวันนี้สิพาไปเบิ่งสวนทุเรียนการตัดทุเรียนครับ ติดตามได้เลยครับ นี่ครับ เป็นจังไง สองปีสี่เดือน ของ หลวงศักดิ์ของหลวงศักดิ์ว่าธรรมดาครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองลูกบ่ สิบสองลูกผ่าน ถ้าเขาให้ได้จังสิสุดยอดเลยนี่ โอ้ยปริญญาตรีผู้ใดครับมาเฮ็ดเนี่ย เมื่อไปจะให้ชนะธรรมดามันพอสีได้ปริญญาตรีผู้ใดฝีมือของเขาแน่เนี่ย กูบ่เอาแล้วประธานไม่เฮ็ดเกษตรดีกว่า เนี่ยหนึ่ง
เป็นหนึ่ง
เกรดเอพรีเมียม
อืม
อ่ะโซ่เอาเดี๋ยวสิแตะถ่ายรูป
เนี่ย นี่เขาถ่ายรูปเขา
เออมันแตะทั้งถ่ายวิดีโอทั้งอะไรมันไปพร้อมกันเลย
นั่นบ่
มักไทยปานมากัดกันยังถ่ายได้อยู่นี่
เอาสิบ่แม่นบ่
โอ้ย บ่ขนาดหมากัดกันยัง
โอ้ด้วยนี่แก้ววันนี้เดียว
หามือที่มือรักษาไปไหนวะรักษามาตั้งสามสี่เดือนน่ะ
บ่งามหรอกบ่ฟูบ่เต็ม
เอาเอาสันเอาฮับบุกโก
เนี่ยจะสิรู้อากาศที่ล่ะ
อ๋อครับอาจารย์อาจารย์อาจารย์เช็คเนื้อครับนี่
เช็คเนื้อเช็คเนื้อ
เออเช็คเนื้อเออเหลืองเหลืองเหลือง
เออเนื้อเมื่อไหร่เมื่อไหร่เหลืองบ่
เอามาเบิ่งเบิ่งเอามาเบิ่งเบิ่ง
พอเห็นต้นหน่วยเดียว้มัน
โอ
ทุกครับเนื้อทุกครับ
เอาครับ
ปัดโถมันเหลืองอลาม
หาได้บ่ครับนี่
โอ้ยผ่านเลยเดี๋ยวนี้ผ่านไปหอดอุบลพุ่นนี่นี่
โอ้ย
โอ้ก็เหลืองห่างค่ะกว่างาม
นึงเนื้อไว้อาจารย์
สุดยอดเลยสุดยอดเลยผ่านผ่านผ่าน
ล่าขาวหอยเต็มเลย
อ่านี่ไงปลอดสารพิษเนาะตัวนี้
ปอด
ให้สูง
ให้สูง
ให้สูงปลอดสารพิษยาก็ไม่ค่อยฉีด ออกหู
ยาผมถือแค่นี้มีกระลาดำมาสั่น
ออกหูกี่ครั้ง
ตาดำได้หลาย
หกอยู่เข้าหก
ที่ดังยังไงหรอก
ปุ่นก็หลอกจ้อแล้ว
เจ็บคอ
เป็นน้ำแล้ว
น้องไผ่เจ้าแห้งมาเมื่อเช้านี่เจ้าคือว่าไปฉีดยาก่อนมาสั่น
จอแต่ก่อนก็ว่ากันเสือเนี่ย
โอ้
โอ้หลักฐานตายค่าต้น
โอ้ว่าใต้มันตายอยู่บ่คนนี่วันดอกมันแม่กะลาเป็นได้เหรอว่าบ่บอกเพิ่นว่า
ยาดี
อืม
ดีว่าเล่นเนี่ยนกแก้ววะ
ลูกแก้วลูกแก้ว ตายได้บ่
นก สว่าง
ยาไปนี่ก่อนนั่นตัวนั้นนะ
แต่ว่าเทียบแป้งก็ตาย
อ๋อวันนี้จะเจ้าลูกหาบนี่นี่
แก้วก็ตาย
โมเมนพ่อหาบโอ้ยพ่อหาบเว้ย
มันต้องไอ้นั่น แบคทีเรียนี่
ก็ตายเก่าน่ะพอกิน
ของพระเจ้ามีอดใจของพระเจ้าก่อน ฉันห่างเลยก่อน
อ่ะแซมลอยหน่อยดีลากเจ้าเก่าเจ้าเดิมมือตัดนับหนึ่ง
เนี่ย
มันนี้ มันนี้ เข้าสวนพ่อใหญ่ศักดิ์
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนี่นี่
เป็นช่องขาอ่อนๆของมัน
บางศักดิ์เนี่ยมันนี่
สองหน่วยเป็นอะไรสามหน่วย ถึงอยู่ก็ได้
ได้ได้ได้ทำอะไรได้
โลได้
นี่เกษตรตัวอย่าง น้ำโมหด
ธรรมชาติบ่
ธรรมชาติ
ยากับบ่ฉีด
ยาก็บ่ค่อยฉีด
ดูเยอะดิ คือจนข้านเลยจน
ยามรับยามรับตังค์ได้หลายกูโม เบิ่ง เบิ่งหน้าตากันน่ะก็พยาบาลมันแต่ไหนมันคนละเมื่ออันนี้เกษตรตัวอย่าง
โอ้ย
อันนั้นก็เกษตรตัวอย่างกันน่ะ
ยางไหนอ่ะ
ยังบ่ดี
อย่ายางมันบ่ที่
ยังมัน โอ้มุกเลยครับเด้อ
อย่าลืมมาสาธารณชนนะ
โอ้มุกมุกมุก
งานงานละหาพัน
กินง่ายนะครับนอกจากนี้เนาะโอ้ย
นี่เขาเป็นจริงมาหาพัน จริงเดียวห้าพันบาท
กินเดียวหาพันบาทเนาะ ได้เลยตัวนี้เคียงกลัว
ยิงเดียว
หาหก
เงินสองกิ่ง
หาหกพันนะ จริงเดียวเดี๋ยวง่าเดียวนี่
ว้าว
เดี๋ยวสิละ
คนจะได้บันไดมาใส่เห็นบ่นี่
เอาไว้ว่าข้าก็ว่าโต
แต่บันไดมาแบบว่างเห็นบ่มัดไว้
ทำบ่ทัน
น่าดำบ่
ต่อไปก็จะพัฒนาบ่ให้ทุเรียนต้นสูง
ทำตาทำนี่บ่คือจันนี่บ่
แบบกัน กินตั้ม
เอาเขาก็ต้องเห็นยังแบบอย่างจันตัวแต่ลูกไฟยังไงลูกไฟจันเนาะ
แม่โอ้
แน่
พัฒนาก็ต้องพัฒนาแบบจันนี่กันตัวเนาะ
เนี่ยเอาโตอีกแล้ว
เอาโตอีกแล้ว
นี่
ตัดเลย
บ่แล้วก็บ่รับร่วงบ่ได้เด้
อะไรจะได้เท่า
ดามันต้องปีเหนื่อยเพิ่งอีกสองอาทิตย์แล้ว
อืม
สองสามอาทิตย์แล้ว
เทคเนี่ยคู่มือเว้ย อะไรหน่อยเขาก็ไว้ก่อนจ้ะ
โอ้ขึ้นบันไดเลย
เพียงมากเพียงมาก
ตัดลงมาจะต้นไม่เส้น
ปัดโท
เนื้อเพียงนะมัน
งาเดียวได้เป็นเข่ง ปัดโท
สองเก่งสองเก่ง
สองเข่งเลย ทีเดียวโอ้โหดคักเว้ย ทักดานี่ โอ้ยสมแล้วเป็นเกษตรตัวอย่างเยอะมานี่
เสียแต่เป็นล่าดำแหละครับพี่น้อง บ่ผ่านไปไหน
อ้าว
หน่วยกับบ่งามหรอก
นี่จักหน่อย
มันมีน้ำครับ
น้ำงามอยู่น้ำงามอยู่ น้ำบจีบชื่อใด
รถเป็นไรเลย
ไปประเทศจีนได้อยู่น้ำบจีบนี่
มันติดตอกได้เสียน
จีบอยู่ให้คนน้ำจีบอ่ะ
เอาไปหน่อย นี่สามหน่วยยังไง
ตามหน่อยก็สิตัดตัว
สามมือตัดแล้วมาตัดสามมือนี่นี่ตัด
โอ้ยผ่านเลย
ตัดมันกระโหลก
โอ้ย
มันก็เลื่อนผมนี่หา
มันมีหอดแผนกไอ้
สองเข่ง
มีหอดแผนกไอ้
ห้วย
ตากล้องโดยที่ไม่ต้องเฮ็ดงานก็มีเลย
เป็นหมื่นคนนี้นี่
ทีมงานนี่
เดี๋ยวสด
เป็นหมื่นหมื่นนี่เขาสองเข่งหมื่น
จ้างมาโดยเฉพาะ
อย่างมาทายทำเอ็มวีโดยเฉพาะ
จ้างมาโดยตรง
ว่าต้องการควรจำได้ว่าอะไรเลย เออเอาควรต้องให้การควรจำเนี่ยจะไปตัดที่ตัวเอง
เออ
เออ
จำแล้ว จังมันมีเชื้อราแล้ววะ
ร้อนเนี่ย
โอ้โหคือ
เอ้าบ่ได้บ่หอยขึ้นมาเสียเที่ยวตัวดี โอ้ย
เอาเจาะๆอีกที
คักอยู่ตัวนี้คักคัก
โอ้ยหามา
โอ้โหดคักเลย งานี่ งาเดียว มันโผดไป สิรอดบ่งานี่ว่าปีปีหน้านี่ งาเดียว สามสิบกว่าหน่วยก็โผดไปว่า
อาหารเนี่ยมัน
เอาเด้อหนึ่งสอง
เนี่ยเป็นหน่วยเลย
โอ้ผ่าน
ฟังหนึ่งไหม
ตัดเขาเลย
โอ้สวยงาม น้ำงามอยู่น้ำงามอยู่ตัวนี้
น้ำ
โอ้อันลาดเลย
น้ำเดียวเหือด
ผ่านผ่าน
คนป่วยมาทำงานแน่มึง นั่งดีขึ้น ที่ดังไงเพราะไม่แห้ง
ดำก็แบบไง ดำหลาย
แต่ผู้ซื้อที่มันว่า เขาเอาบัว
ว่าจะได้แต่ปันน่ะคุณ
ตัดง่ายดิเป็นไง
ขนาดขนาดยี่สิบเจ็ด
โอ้เร็ว
สิ้นเดือนบอกเออสิ้นเดือน โอ้นอนสวยว่ะ
หาความได้เขาเรียกนอน
นอนหรือกิมโหนกหมด
เรียกนอนมันกำลังลง สนใจจริง
ฉีดยาไปแล้วนอนแล้วลงเลย
น้ำอยู่บ่แซม
ให้น้ำเหนียวผม
มันซ้ำบ่
ก็ต้องฉีดสี
สิบมือ
สิบห้ามือ
อาทิตย์กวนอย่างคน
แสดงว่ารอบรอบหน้ารอบหน้าได้เนาะ
ๆเอารถรัวมาจอดนี่ด้วยนี่ ที่มีหน่วยสุกหน่อยที่มีหน่วย
เอา
โอ้ยน้ำไปหากันมัน
น้ำขาก็
มันมีความหวานมันเลย
สี่ปอกตัวน้อยแก่มันแก่พันสี่
อุ้ยเว้ยว่าเราคนเดียว
จอดทุกทุกมือนะ นี่มันถุงมืออยู่คนนะอยู่ในรถ
เอ้ยเขาเปิด เอาเปิดนะ
ใช่
จุดจุดถ่ายรถนี่บ่ มองหูกันอย่างพันเปิดอยู่แผงเลย
โทรไปเบิ้ง